สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงที่ดินแปลงนี้ติดแม่น้ำนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ1ไร่68ตารางวา เมื่อก่อนเราบอกขายอยู่ที่ 1,650,000ตอนนี้เจ้าของบอกว่าลดไปเลยนะครับ1.2 ล้านพอ ใครมาเอาไปเลย1.2 ล้านพอนะครับ หน้าติดแม่น้ำด้านข้างก็ติดคลองนะครับ ด้านหน้าบ้านก็ ติดคอนติดถนนลาดยางนะครับ บ้านสองชั้น ส่วนสภาพบ้านนะฮะชั้นสองเนี่ย พื้นไม้หน้าสิบทั้งนั้นเลยนะครับ ไม้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม้ตัวบ้านใช้ได้อยู่ แต่สภาพบ้านก็ตามสภาพนะครับ บ้านนานแล้วนะครับ นี่หน้าบ้านนะครับ ติดลาดยางเลยนะครับ ห่างจากตลาด โลตัสสามชุกนะแค่5กิโลเอง แต่มันอยู่ตำบลนางบวชนะฮะ อยู่ตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แต่ถ้าเราเข้าทางตลาดสามชุกเนี่ยแยกสามชุกแยกไฟแดงสามชุกแค่5กิโลเองนะครับใกล้โลตัสด้วยแบบนี้ นะครับ นี่สภาพบ้านนะครับ ถือว่าสวยมากครับแปลงนี้สวยมากราคาคุ้มมากครับตอนนี้เหลือ1.2 ล้าน อันนี้บ้านมีสองหลังนะฮะหลังนี้ก็ รีโนเวทนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าสวยแล้ว นะครับ ด้านข้างก็ นี่ด้านเดินไปข้างๆด้านหลังบ้านหลังเล็กก็ติดคลองขนาดเล็กอีกนะครับ มียอด้วยเห็นไหมครับ มียอด้วย บรรยากาศนี่ดีมากครับแปลงนี้บรรยากาศดีมาก เอาต้นไม้ออกให้หมดนะฮะต้นยูคาเนี่ยออกให้หมดนะครับ และปรับพื้นที่ใหม่ สวยมากครับ นี่เห็นไหมครับ บรรยากาศข้างบ้าน มียอขนาดใหญ่เลยครับ สวยเลยทีเดียวครับแปลงนี้ ราคานะครับ ตอนนี้1.2 ล้านเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆสำหรับที่ติดแม่น้ำนะครับ ใครสนใจแนวนี้นะครับ แอดไลน์กันมาได้เลยนะครับ 0625407542 นะครับ1.2 ล้านราคาลดกระหน่ำอย่างนี้นะครับ ถือว่าถูกมากๆนะครับ สนใจก็ โทรหรือนัดเข้ามาดูที่จริงได้นะครับ <coughs> นี่นะครับ ข้างบ้านหน้าบ้านนะฮะลาดยางถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ด้านหน้าก็ติดคลองขนาดใหญ่ หาแบบนี้ไม่ได้แล้วครับ1.2 ล้าน 1ไร่68ตารางวานี่ครับ คุ้มมากๆนะครับ ใครอยากได้ที่ติดแม่น้ำนะครับ แปลงนี้เลยนะครับ รีบเลยนะครับ สนใจไลน์มาเลยนะครับ 0625407542 ครับผม นะครับ สวยมากครับแปลงนี้ แปลงนี้ยังไม่รวมที่หอกอีกนะฮะที่หอกคือที่หอกที่ริมแม่น้ำนี่ยังไม่รวมนะฮะ เห็นไหมครับ เราลื้อรั้วได้เลยครับ ตรงนี้ลื้อรั้วเลยเพราะไม่มีใครสัญจรตรงนี้นะครับลื้อรั้วได้เลย นะครับ นี่ตามสภาพนะครับ สวยมากครับ1.2 ล้านไม่แพง1ไร่68ตารางวา สนใจแอดไลน์กันมาได้นะครับ 0625407542 ครับผม